เพราะทางนี้น่ะมันเป็นที่ของคน มันซื้อได้ แต่ตรงนั้นมันเป็นที่มันบ่แม่นที่ของคน เป็นของที่หลวงเขาเอิ้นโนนภูหลวง
น่าจะเป็นสถานที่สอง
ของเมืองเป็นเมือง
ชุมชน นี่เป็นลักษณะเหมือนมีคลองน้ำกั้น เป็นสระน้ำก็ ไปในการ นี่แหละครับ แท่นจุดบั้งไฟล้านครับ
เดี๋ยวเห็นข้างในรุ่นจุดไป
เป็นงานประจำปี โอ้แล้วนี่ลาด ชั้นที่อย่างดีเลย
ดีกว่าถนน
มาเมื่อปีที่แล้วยังไม่
อ้อม
โอ้ทางอย่างดีเลยปีนี้
ดูเสาไฟ โอ้ยแต่ก่อนที่ยางพามาพี่ได้
น้ำไหลไฟสว่างทางดี
พามาไม่ได้เลยนะน่ากลัวมาก
สิ่ง
นี่จะเป็นคลองรอบเมือง เป็นรอบไปนี่ แสดงว่าตรงนี้เป็นเมืองมันจะเป็นคลองรอบเข้าไป
ดูน้ำรอบวัดป่าโนนเขาหลวง โอ้อบต.สนับสนุนเต็มที่เลยครับ แน่นอน
ครับ เห็นไหมทางนู้นต่ำเลย
ลงมาแล้วก็จะเข้าอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับ หมู่บ้านโอท็อป
อันนี้เขาเรียกว่าบ้านจานสวิต
บ้านโอท็อปประจำ อำเภอประจำ
เป็นคนละอำเภอแล้วนะ
จังหวัด อันนี้เราข้ามอำเภอมาเลย
ครับทุ่งเขาหลวงแล้วดิ
อ้าว ข้ามมาประมาณ5 กิโลเมตรนะครับ
ไม่ถึง
อ้อมทุ่ง
3 2 โล
ถ้าทางตรงได้ประมาณสัก3 กิโลแหละครับ นี่ก็ข้ามมาเป็น หมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับ ชื่อว่าบ้านจาน
อ๋อซอยนี้ซอยนี้ ซอยนี้
ทำไมถึงได้
ไม่
ต่อด้วยสวิตล่ะครับ
โอ้ คนไปงานอยู่ประเทศสวิตเยอะสแลนด์เยอะ ครึ่งบ้านไปสวิตเซอร์แลนด์
อ๋อ
ที่เรามาทางนี้อยากให้ดูว่าทางนี้ก็เป็นทางคนเที่ยวนะครับ
เลยได้เป็นชื่อว่าหมู่บ้าน บ้านจานสวิต เอาบ้านนี้เป็นอบตหรือเทศบาลเนี่ย
อบตครับ
โอ้หมู่บ้านถือว่าหนาแน่นมากนะครับ แต่ละซอยนี่โออาเลยกัน